เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเนาะ อ่าเลาะเบิ่งตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ยอยู่ในหิมมัน หิมเพิ่นเอิ้นห้วยบ่หรือเอิ้นเซเนี่ยพี่น้องเนาะอ่า อยู่บ้านพะลองนี่พี่น้องเนาะเมืองพีนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย สิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งก่อน ตอนแลงๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มา หาอาบน้ำอาบในจะขุดหยัง หาหยังล่ะ หาหยังเนาะ เพิ่นหาหยังอันนี้แม่ ฮะ หาคำ เอ้า อ๋อหาปลาบ่ หาปลาหรือหาคำ
อืมหอนคำ
ห่อนคำ ห้วยมีคำหัวในนี่ฮะ โอ้ก็ได้อยู่บ่นี่ฮะ โอ้ห่อนคำเพิ่นว่าพี่น้องปาโท โอ้ มีฮอดคำหัวในห้วยนี่ก็ได้ มันเฮ็ดหยังซะนี่ล่ะ ขุดเอาคำบ่นี่ฮะ เออ <laughs> มันก็มีคนเคยได้อยู่บ่แม่ โอ้พี่น้องมีฮอดคำเลยเนาะ ว้ายชงกับบ่ใส่ ตักกันไปเฮ็ดหยังน้ำนี่เอ้ย
ตักกิน
กินบ่นี่ฮะ
โดย
เอาน้ำไหลอันนี้ไหน
เออเอาน้ำนี่แล้วแล้วก็ตักแล้วก็กิน
อ่า เอาเมื่อกินน้ำอันนี้เนาะ
โดย
โอ้โดยโดยโดย
ผู้ก็ได้เงินหันเข้ามาขายแล้วก็เข้าชื่อ
มีบ่เพิ่นมาขายพี่กะ
มีอยู่เข้ามาขาย
อ๋อ
แบบคอยนี่บ่มีเงินชื่อแล้วก็ไปตักแล้วก็กิน
ตักเอาแบบนี้
โดยตักแบบนี้แล้วก็เมื่อกิน้
โอ
บ่ได้ต้มบ่ได้แม่แล้วเฮ็ดแบบนี้
กินเลย
กินเลย
อ๋อแบบซี่บ่ตะเก่ากะ
โดยแต่เก่าก็แบบนี้หมด
เออ อ่าๆเอาไปไปเห็นมันสินักเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็นักได้แล้วสงสารแล้ว โอ้อันนี้บ่น้ำเพิ่นกินนะ ตักกินนี่พากันมาอาบน้ำบ่นี่ ฮะ
ตามไปดีได้
<laughs> พากันมาอาบน้ำบ่ เอาคืออายบ่นี่ <laughs> สาวก็อายฮอดกล้องพี่น้องเอ้ย โอ้
เฟซบุ๊กว่าว
โดยโดย
อะไรตอนตอนจุกองเนาะตอนกองก็แย่วะ
อืม โอ้น้ำมันนี่เพิ่นตักมากินเนาะ เอ่อขุดเอาบ่นี่ฮะ
โดย
ก็หันหน้ามาพี่นะกลัวเจ้าก็ได้ <laughs> มันบ่ตอดคืองูหรอกกล้องหัน
โอ้ยจะไป เดี๋ยวอัดจุง โอ้ย
เออพากันอาบอยู่นี่น้ำนี่เนาะอ่า นี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อาบน้ำตามแบบนี้เลยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ โดย
น้ำเปื้อนนะ มีน้
เอ้ามันมันอันน่ะคือคือบ่ขึ้นอาบเป็นวังใช่คืออาบแบบนี้
หมองไผหมองมันบ่
อืมทำนี่ก็ได้
อ่ามันผู้หนึงเพิ่นเหยียบอยู่เทิงบ่พี่น้องเนาะผู้นี้เพิ่นอาบอยู่นี่ อ่าเพิ่นเอิ้นหยังนี่น่ะอันน่ะเอ้ย เอิ้นเชหรือเอิ้นห้วย
โอ้ย
เอิ้นห้วยบ่
เออ
อ๋อ
อยู่บ้านบ่ได้มีน้ำบาดาลบ่
เอามาค่ะ
น้ำบ่ดอกบาดาลบ่ได้มีบ่คือคือคือบ่อาบ
มีผู้ก็มีนั่นได้ผู้ก็ทุกข์ยาก
เอาผู้มีก็มีแม่นบ่
อาบน้ำห้วย
อ๋อผู้บ่มีก็มาอาบแบบนี้เนาะ โอ้ โดยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เห็นง่ายๆเด้เนาะ
อ่าเพราะว่าแถวบ้านเราบ่ค่อยมีแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นอาบแบบนี้
บ้านเราบ่มีแล้วแบบบ่แม่นว่าบ่ค่อยมีได้แหละ
เออบ่มีเลย อย่าว่าแต่บ่ค่อยแหละพี่น้องเอ้ย อ่า
มันน้ำกินได้เถอะเอ้ย
ส่วน
กินนี่
กินนี่บ่นี่
อ่า
เออน้ำสร้าง
อ๋อ
นี่ได้น้ำกินกัน
ไหนพี่น้อง
อืม
น้ำสั่งเป็นกิน
น้ำสร้างกิน แต่ส่วนหลายนี่เพิ่นสิอาบแบบซี่เนาะทางบ้านนี่เนาะ อ่าส่วนน้อยบ่คนมีน้ำบาดาล
คนน้อยเอ้ยผู้ก็มีละ
อาบแล้วอยู่นี้ กินอยู่นี้
โอ
น้อยน้อยคนก็มีหลายคนก็ทุกข์
้
นี่แค่แน่ยอดฮอดเดือนห้านี่
โดย
เปื้อนหมดเลย
ฮอดเดือนห้านี่บกเลยบ่น้ำนี่น่ะ
เลย
เอาอาบเจ้าชื่อเจ้าอาบใช้ซะบัดนี้
น้ำสร้างอาบ
ขุดน้ำสร้างอาบ
ทั้งอาบทั้งกินบัดนี่
โอ
ทั้งอาบ้ทั้งกิน
<laughs>
แล้วก็ตักใส่คุแล้วก็ อาบ
ใช้อันน่ะให้หน้าตะกร้าเพิ่นดูในใช้อยู่ในบ้านนี่คือบ่เห็นคือมีแต่ป่ามีอยู่บ่ให้นา
มีไก่
เออ
ขึ้นภูขึ้น
พี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเพิ่นมาอาบน้ำตามหิมห้วยหิมลำธารนี่แหละ
อันนี้ผู้สาวบ่หรือว่าเมียเพิ่น
อยู่ตามบ้านนี่
เช้านี่
ผู้สาวบ่
เออ
อื
โอ้ผู้
ม
เมื่อบอกอันนั้นเด้อเขาบ่ได้มาจีบแต่มาสัมภาษณ์เบิ่งซื่อๆ
โดย
เออ บ่ได้เห็นง่ายๆเด้อ
เมื่อกี้นี่บักหลายๆนึงเพิ่นขึ้นบ่แหละผู้หันกำลังลังมาพี่น้องเอ้ย
ผู้สาวบัด
โอ้มาอาบน้ำแบบซี่เนาะ อืมพี่น้องเอ้ย
แสดงว่าผู้ว่าผู้สาวทั้งที่หยอกกันนั่นนี่เราอาบน้ำยามแลงนี่บ่
<laughs> โอ้ยเย็นอยู่ได้อพี่น้องเนาะไปแต่อาบอยู่ได้อเอ้า ไปพาแล้วนี่เนาะ อ๋อ โดย ขอขออนุญาตเด้อจะว่าสั้นว่าซี่เด้อ ข่อยเขาอยากเบิ่งขนาดในในในกระเตาะเจ้านี่มีหยังนี่
โอ้
โอ้ สบู่บ่นี่แล้วก็แฟบ
เออ แคบ
แล้วก็เอาใช้ยาสีฟันซะ
บ่มีคอนโมน
ยาสีฟันก็ขอน้ำโม
แม่บ่มีเงินซื้อ้
โอ พี่น้องเอ้ย ยาสีฟันก็คอเอาเนาะ
อ้าว
อ่า
เพื่อนนี่ก็บ่มีสบู่กับชุน้ำมู
เออสบู่
คอยชุน้ำมู
สบู่กับคอสู้นั่นกันบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
เออ
อ่า
ตายถ้าเป็นอย่างไรก็ว่าได้กระตาน
โดยโดยไม่ยังแค่ก้อนหินนะไปเฮ็ดยังอันนี้
โอ้
ถูหลังบ่
นี่เอาเอาอะไรจังหวัดจัง เนี่ยจะบอกนั่นเหรอ ไปแล้วไปไหนโน่นโน่น แนวบ่ได้เนาะแนวข้อ
อ่าก็ขขนาดนี้อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ
มันจะเอาละจังมันจะอยู่อยู่เอาไปนะ
เออยาสีฟันก็คอกันใช่พี่น้องเอ้ย ก็สิเบิดแล้วแหละนั่นเนาะ
หนึ่งหมดแล้ว
โอ้พี่น้องมันใช่นี่นี่ได้บ่อันอันแปลงนี่นี่
ใช้น้ำนี่แปลงน้ำนี่
เอ้าบัดเครื่องหมอนั่นยืนอยู่เทิงๆนั่นกันมันมันบ่สกปรกบ่ซะน่ะ
ในแม่ จุดหวนป่าสกปรกเออทุกยากไปทุกยากอยู่ก่อน
อ่านี่พี่น้องเอ้ยผู้เหยียบก็เหยียบเทิงๆอะเนาะ
เรียบแบบนั้นเด็กเบิ่งเด็กหน่อย
อ่า
ตักมันก็ฮู้
ท่านกินอยู่บ่เนี่ยน้ำ
เออน้ำกิน
ท่านกินอยู่บ่
ทัน
แต่แต่คนมา
อืม
หลายคนเนอะ
ตักเอาไปสิไปกินเลยพี่น้องไอ้น้ำกันเนาะ
ว่า
โดย เอ้าคือบ่ลงอาบบังเป็นวังพุ่นมันจังมันจังใสๆ
อาบน้ำก็ได้อาบนี่ก็ได้
อ่า พี่น้องเอ้ยเอานี่น้ำในนี่แล้วแปรงฟันกันเนาะผู้นั้นเหยียบผู้นี้เหยียบพี่น้องเอ้ย อ่า โดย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  ส่วนหลายนี่อ่าตอนแลงบ่เพิ่นสิลงมาอาบนี่
อืมตอนแรกตอนเช้า
อื ม ใช้เฮือนเอื้อยอยู่ใช่ซะ
ไก่กกมังงิวนั่น
ใกล้กงงิ้วพู้
เออ
อ๋อ
เฮือนน้อยๆไก่กกมังงิวนี่ปลายมังงิวนี่เฮือนเอ้ย
อืมเจ้า
อยู่กับแม่แม่เป็นแม่ก็ไม้เท่าแล้ว
อ๋อเจ้าก็มีลูกมีผัวอยู่บ่
ผัวป้าไอ้เออลูกผู้นึงผู้หญิงนั่น
ผัวปะ เอ้าเจ้าเป็นแม่ฮ้างบ่นี่ฮะ
เออลูกสาวแม่
โอ
คือผัวนี่
้ อ๋อแม่เจ้าน่ะเป็นแม่กะไม้
เออ
บัดบัดเจ้าน่ะเป็นแม่ฮ้าง
เออ
เอามีแต่ผู้หญิงบ่เฮือนเจ้าฮะ
ช้ำคนรถ
มีสามคนโลด
เออแม่ก็ลูก
โอ
แม่ก็เท่าแล้วเห็นหุ่ง
้ โดยโดยโอ้โดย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 เอายืนซึ่งละอายได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยผู้สาวก็อายฮอดอาบน้ำบัดนี้ โอ้
เช้าอาบน้ำ
โดยโดย
คือป้ามาแต่ บ่ใส่เสื้อก็บ่ใส่ทั้งหมด
ฮะ เอาเพิ่นคือเฮ็ดในนั้นน่ะนะเอ้ย
เอาบุรา
ฮะ เพิ่นคือปะในนั้น
เพิ่นบ่ได้อายบ่อยู่ปีนะ
มันไม่ได้อายนะครับ
โอ้พี่น้องเอ้ยผู้ปะไปซั่นเลยได้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเตียงสิซูมให้เบิ่งกันเนาะผู้ผู้เพิ่นปะแบบซั่นเลยเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นอาบน้ำมาเนาะ อ้าวเพิ่นคือเฮ็ดในนี่เอ้ย
มันเมียเข้าผู้อาบน้ำ
โอ้เมียเขาอันนั้นฮะ
ข่าวนี่บ่เป็นหยังแม่นบ่
เออเมียเข้า
โอ้ถ้าผู้สาวจะงัดบ่
เออ
เมียเขาก็ดีแล้วคือคือคือบ่อัดไว้นี่เนาะคือเป็นในซี่อันนี้ อ่าพี่น้องเอ้ยบ่เตียงกาบ่เคยเห็นนะพี่น้องอันเนาะอยู่แถวบ้านนี่ก็บ่มีแบบนี้นะ
โอ้ยำแดงที่ม่วนแล้วเนาะว่าผู้สาวหยอกอันนั้นอันนั้นกันอยู่ว่าบ่มี
อืม เดี๋ยวหาเลาะมันก่อนเด้อ พี่น้อง <laughs> คักอีหลีพี่น้องเห็นแล้วอาบน้ำอ่ะ ฮะ ฮะจะอาบอยู่เลยพี่น้อง <laughs> มันใกล้อันสว่างแล้วเข้าใหม่ๆนี่ช่วงชีลายอยู่ได้นี่เนาะ อืม เอาอันน่ะเดี๋ยวแม่ขอถามในเพิ่นฮ้อนค่ำนี่ก็มีคนเคยได้อยู่บ่
ก็ได้
ได้บ่น่ะเออ โดยโดยบ่ได้เอาไปขายอยู่ใช่นี่
ใช่อยู่บ้านนี่ก็ได้หมด ก็ได้ได้คำ
สูง สูงสุดน่ะเพิ่นเคยได้เท่าไหร่ คนได้หลายหลายอีดีน่ะได้เท่าไหร่
คำหัน
แม่นเพิ่นไปขายน่ะได้เป็นเงินน่ะได้เท่าไหร่
เงินหัน หูนเขาขายเป็นหูนหูนแสนห้า
อ๋อ อ๋อแต่ละคนน่ะได้จักหุนมือหนึ่ง
จักแล้วผู้ก็ได้ได้
อืมผู้
<coughs> มือหนึ่งหูนหนึ่ง
ผู้เพิ่นได้หลายเด้มีมีมีว่าคนได้หลายกว่าหั่น
เออ <coughs> จักแล้ว <coughs> ได้ก็ได้ผู้ก็ได้
หากได้เนาะ
อืมผู้ก็ได้ลูกเอ้ยเฮาบ่ได้ได้เฮานี่
โอ้
เฮาหนึ่งก็บ่ได้เฮานี่มันบ่ติดกระโดเฮานี่ยอม
อ๋อบางคนได้ก็ได้บางคนบ่ได้ก็บ่ได้บ่
เออเออแบบนั้นแหละ
โอ
บาง้คนได้ก็ได้ มือหนึ่งหุ่นช่องหุ่นเขาได้
โดยโดยโดย
อืม เขาติดกระโตเขา
อื
เฮายอม
ม
หาเงินมาเป็นลูกเอ้ยเฮานี่
โดย
มันบ่ติด
เอามันต้องดูมันอยู่น้ำดวงวาสนาพร้อมนี่เนาะ
เออแม่น
อ๋อ
แม่นคำเจ้าเอา
โดย
เออ เฮายอมมาชนะเฮาลูกเอ้ย
ผู้ใดได้ก็ได้ได้พี่น้องเอ้ย
เออผู้ก็ได้ได้
อื
ผู้ก็บ่ได้ก็บ่ได้
ม โดย
มึงเถื่อบ่ฮอดแดงหนึ่ง
อืม ผู้หนึ่งนี่แสนห้าติ
เออหนหนึ่งแสนห้าแดงหนึ่งนี่สามสิบสามสิบห้า
อ๋อ อ๋อ โดย สร้างเป็นเนาะ
อืม
น้ำมันนี่ก็มากินเบิดบ้านบ่น้ำมันนี่น่ะ
หมดบ้านกินนี่แล้ว
โอ
เพราะเบิ่งคนห้นึ่ง
พี่น้องเอ้ย
อืมชะเลยชะ
ขุดเอาเป็นบ่อไปสิเนาะ
อืม ชะเลย อ๋อตามมันออกเองนี่ เอา
อืม โดยโดยโดยโอเคเดี๋ยวไปอ๋อเบิ่ง ไปเบิ่งเบิ่งเพิ่นฮ้อนค่ำก่อนพี่น้องเอ้ย ลึกดีนี่สิเซลอยู่นี่เนาะ บ่ ในนี่บ่เพิ่นขุดเอาคำน่ะ อื
แม่ละชั่วโมงก็
ม เอาเอาเอาขุดขุดละ
แม่ละชั่วโมงก็
ใช้ใช้ไผไผได้ในมือนี่ฮะใช้อันดาบ่าวจะขอเบิ่งในมันเป็นแบบไรคำน่ะ ฮะ บ่ละ <laughs> มีได้ไรมันจะข้างอยู่ในนี่บ่ นี่นะพี่น้องเลย เนาะโอ้โอ้ ใช้อันน่ะอันน่ะอันตัวเพิ่นได้นะมีบ่ ตัวที่เพิ่นได้แล้วนะยังบ่ ยังบ่มีไผได้บ่ ฮะ นี่นี่ถ้วยนี่ โอ้ ใส่ถ้วยนี่ยังบ่มีไผได้เนาะ
มีแต่บลาย
อ๋อ
สีดำๆแล้ว
พี่น้องเอ้ย สร้างเฮ็ดเนาะอยู่หมู่บ้านนี่ก็ได้ มีฮอดคำฮอดหยังพู้พี่น้องเอ้ย โอ้ผู้คนก็จุ่มกันอยู่พี่น้องพี่น้องเนาะ อืม เด็กน้อย <laughs> หาฮ้อนคำอึกทึกตึกนองอยู่ <laughs> บรรยากาศตอนแลงๆพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะบรรยากงบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ตาม อืม คดผักคดหญ้าบ่นะฮะ โอ้
วิชาน้อยแล้วนั่นหัน
โดย โดยโดยโดย โอ้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนแลงๆธรรมชาติแบบสุดๆเนาะอ่าบ่เตียงบ่เคยเห็นมาก่อนนะพี่น้องเอ้ย แถวบ้านบ่เตียงยังบ่มีเนาะแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศป๊อโคตรแบบ สิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยรู้สึกสงบแล้วก็แบบธรรมชาติแรง หาเบิ่งได้ยากเนาะพี่น้องเนาะ แต่ผู้ใดอยู่ในเมืองนานาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบนี้ บ้านนอกบ้านนาอาบน้ำอาบในตามหิมคลองหิมห้วยเนาะ เออ ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ปลูกผักปลูกหญ้า <laughs> ถ้าว่าน้ำนี่แห้งนี่พอแห้งพี่น้องจักเพิ่นสิไปอาบไส ขุดน้ำสร้างอาบเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห บ่เตียงก็บ่กล้าถ่ายหลายดอกพี่น้องเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้อง เบิ่งคร่าวๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเดี๋ยว พอมีทั้งเด็กน้อยบ่ใส่เสื้อผ้าพี่น้องพู้ เดี๋ยวมันสิ <laughs> ช่องบ่เตียงสิโดนแบนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ คักอีหลี ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็บ่เตียงสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องได้มีโอกาสถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเนาะอยู่บ้านพลองเมืองพีนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องในบรรยากาศอ่าพี่น้องชาวลาวเฮาอาบน้ำในแคมป์ห้วยตอนแลงๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่าต้องขอขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมคลิปจนจบพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้บ่เตียงมาโดยตลอดพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็มาไกลแฮงมื้อนี้เนาะอ่าประมาณร้อย ร้อยห้าสิบกิโลได้พี่น้องเอ้ยประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะไปแล้วพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายเนาะ